เป็นแหล่งศูนย์รวมใหญ่ของคำว่าบุญ บางทีเฮาก็อาจสิได้ยินคำว่า ภาวนาเป็นบุญอันสูงสุด อย่างอื่นบ่ต้องเฮ็ดก็ได้ว่าซั่น คนภาวนา คนทำสมถะและวิปัสสนาล่ะ หังทานมาก่อนหลาย และยิ่งทานหลายซะด้วยซ้ำไป บ่ว่าตั้งแต่ทานโดยวัตถุ ทานฮอดความในใจ ความคิด ความยึดติด ความถือมั่นอยู่ในใจนะ ถ้าบ่หัดสละทานภายนอกซะก่อน มันสิทานภายในได้จั่งใด มันสิเสียสละออกได้จั่งใด <coughs> และบางทีก็ได้ยินว่าจั่งซั้นก็มี ยิ่งมาภาวนา ยิ่งทาน มันก็เป็นบุญใหญ่ก็จริงอยู่ คำว่าบุญแท้จริงน่ะแปลว่า ความสงบเย็น สงบเย็นถึงขั้นว่าเกิดอาการปีติได้พุ้นน่ะ ธรรมดา <coughs> แต่ว่าทั้งทาน ศีล กับภาวนา มันต้องร่วมกันเป็นหนึ่งอยู่แล้ว จึงสิเป็นไปได้ บางคนที่เฮาจดจ่อว่าเฮาตั้งใจอยู่แล้วว่าสิมาทาน ทานอาหาร ทานผ้าก็ตาม ที่อยู่อาศัย หรือยารักษาโรคก็ตาม ที่เขาตั้งใจว่าสิได้ให้ สิได้ทานนี่ ทานด้วยการดับทุกข์ ดับความกระวนกระวายในใจของเจ้าของเอง จดจ่ออยู่กับว่าสิได้ทานในมื้อนั้นมื้อนั้น พอแต่ได้ให้ไปปั๊บ บ่มีความหวังในการปรารถนาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอิหยัง บ่ได้เอิ้นว่าทานแลกของ หรือทำบุญแลกของ เนี่ย พอแต่เขาได้พระรับปึ๊บนี่รู้สึกว่าปลื้มขึ้นทันทีเลยก็มี จนถึงขั้นน้ำตาไหลพุ้นล่ะ สะอึกกึกขึ้นมาทันที บุคคลผู้เป็นลักษณะนั้นได้แล้วนั่นน่ะ <coughs> สิเข้าใจคำว่าบุญคือความสงบเย็นนะ ผู้นั้นสิเข้าถึงความรู้สึกนั้นได้ เพราะว่าเขาบ่ปรารถนาหยังอีก ทานเพื่อการดับทุกข์ บ่แม่นทานเพื่อเพิ่มทุกข์ ทานเพื่อเพิ่มทุกข์มันก็ขอล่ะ เอาทานอันนั้นแหละ ไปขอ ขอความร่ำรวย ขอยศถาบรรดาศักดิ์ <coughs> ขอความอยู่ดีกินดี ขอตำแหน่งให้ลูกให้หลาน เบิดทุกอย่าง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพร้อม มีเบิด บุคคลผู้เข้าถึงคำว่าบุญคือความสงบเย็นแล้วบัดนี้ เวลาเขาทาน เขาสิบ่ปรารถนาอธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ ทานไปปุ๊บ ดับละ ดับความร้อนละ ดับความกระวนกระวายแล้ว จึงเอิ้นว่าบุญอันเกิดจากการให้ทานเป็นแบบนี้ บุญอันเกิดจากการรักษาศีลเป็นแบบใด ก็ต้องมั่นใจเต็มใจ มั่นใจในเจ้าของเอง เวลาเฮาไปสมาทานศีลด้วยตัวเอง ตั้งจิตเจตนาวิรัติ รักษาด้วยตัวเอง มั่นใจว่าในขณะนี้กูบ่ฆ่าไผลักไผ บ่ประพฤติผิดในกามกับไผ บ่ไปตั๋วไผแน่นอน บ่กินเหล้าเมายากับไผแน่นอนเนี่ย ถ้าเฮานึกถึงขั้นว่าปลื้มจิตได้คือกัน นั่น มันก็ดับล่ะ นั่นแหละจั่งว่า ถ้าเฮาบ่มาฟังเรื่อยๆ บ่มาเทียบ บ่มาเปรียบอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มาภาวนาไว้พร้อมเนี่ย สิบ่เข้าใจดอก ถ้าผู้มาฟัง มาเปรียบ มาเทียบ มาภาวนาไปนำ สิเห็นผลของมันเอง แล้วจั่งว่าคนที่ทำสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เอิ้นรวมๆ ว่าภาวนา ภาวนาคือบุญใหญ่นั่นน่ะ ถึงมันสิเป็น มันเห็นความสงบอันสูงสุดได้เร็วอยู่ หรือว่าคนที่มาภาวนาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าบ่ถึงพระนิพพานเด้ บ่ให้ทานไว้สิเอาหยังกิน ก็เป็นธรรมดาแนวนั้น แต่ว่าเฮาบ่ได้อธิษฐานขอในสิ่งที่เฮาทานไปแล้ว ในวัตถุสิ่งของไปแลกสิ่งนั้นแลกสิ่งนี้ดอก ถือว่ามันเป็นผลตกค้าง มันสิตกค้างเป็นของมันเองดอกนา ยิ่งมีอานิสงส์มาก เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปตัดกำลังบุญ เป็นจั่งใดตัดกำลังบุญ ทานแล้วตัดกำลังบุญ มันเอาความอยาก เอาความอยากได้ ไปแลกสิ่งนั้นแลกสิ่งนี้ อธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ บุญเลยบ่เกิด บุญบ่เกิด ความสงบบ่เกิด ความเย็นใจบ่เกิด ความปลื้มปีติในทานบ่เกิด เพราะว่าเอาสิ่งของเหล่านั้นที่มาทานนั่น มาแลก แลกสิ่งนั้นแลกสิ่งนี้ จิตใจเลยบ่สงบ ใคร่ครวญหาแนวสิขออยู่นั่น ไล่ไปเบิดเอาโลด ไล่ยศถาบรรดาศักดิ์ให้ลูกให้หลาน ไล่การงานให้ลูกให้หลาน อธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ ขอเป็นนั่นเป็นนี่ ได้นั่นได้นี่ นั่นแหละบุญบ่เกิด บุญแปลว่าหยัง ความสงบเย็น มันสิเกิดได้จั่งใด มันคาคิด คิดอยากได้ ฉะนั้นต้องเข้าใจทุกๆ คนที่มาทาน ทานก็ดับทุกข์ได้ ถึงพระนิพพานได้คือกันละนา ทานอันใดที่ประดับด้วยจิต อันเป็นเครื่องปลื้มจั่งซี้ ทานไป โดยบ่ต้องไปขอหยัง มันเป็นของมันเองดอกอันนั้น <coughs> คิดเบิ่งดีๆ ผู้ทานแล้วขอนี่มีแต่ความเร่าร้อนกระวนกระวายทั้งนั้น ผู้ทานบ่ขอแล้วดับไปเลย เงียบไปเลย เป็นจั่งซั้น <coughs> นั่นแหละ จั่งว่าคำว่าบุญน่ะ แปลให้มันเป็น แปลให้มันดี บ่แม่นพิธีบักใหญ่ๆ เอิ้นแขกคนมาหากิน งานเลี้ยงเจ้าของหลายๆ แบบนั้น นั่นก็ไปจัดเลี้ยงต่างหาก ถ้ากินบ่ได้ ไปจัดเลี้ยงต่างหาก ไปจัดหมอลำต่างหาก <laughs> แต่ว่าเวลาเข้าสู่พิธีในการที่ทำบุญอุทิศหาบิดามารดา ปู่ย่าตายายนี่ ตั้งใจเฮ็ดอีกอย่างหนึ่ง ให้มันเต็มๆ โลด สิเห็นผลเองดอก คนที่ให้ทานแล้วมีการสนองกลับ คือบุญคือความสงบเย็นบัดนี้ ต่อด้วยคำว่า และเป็นประโยชน์ เวลาทานแล้วปึ๊บ ไม่มีการขอใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ขอให้อุทิศบุญ อุทิศบุญถึงบิดามารดานี่ ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร หรือญาติของข้าพเจ้าทั้งหมด ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ถ้านึกไปจั่งซี้แล้วนิ่งๆอยู่เบิ่งเด้อ นิ่งๆอยู่ ขนลุกขนพองขึ้นบาดนี้ ขนลุกเย็นเยือกขึ้นนำคิงเจ้าของ นำกายเจ้าของเอง ขนหัวตั้ง หนังหัวหยา คนธรรมดาบ่ เอิ้นว่า ถ้าสิพูดว่ามันคือเป็นจั่งซี้เหรอ หนึ่ง เฮาได้ให้ทานแล้ว บุญเกิดขึ้นแล้ว มีความสงบเย็นดีแล้ว ทีนี้เฮาอุทิศบุญให้เป็นประโยชน์แก่หมู่ญาติ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ถ้าเขาได้สู่มิติที่ดีที่สูงขึ้น มีกำลังได้ในการที่สนองกลับ เขาก็อวยพรคืนให้เราเอง อวยพรคืนมาหาเฮาเอง จึงมีอาการขนลุกขนพองขึ้นมา ซู่ซ่า เย็นอิ่มปลื้มไป นั่น ตื่มกันจากบุญจากอันเกิดจากความสงบเย็นที่เจ้าของให้ทานไปต่างหาก ทีนี้มันตื่มเพราะว่าเขาเจ้าได้บุญแล้วจั่งซี้ เขาเจ้าก็สนองกลับ ตอบรับว่าได้บุญแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ แนวนั้นแนวนี้ ถ้าสิเปรียบเทียบนี่ พอได้เห็นภาพก็ว่า คือจั่งพ่อแม่เฮา เวลาเฮาเอาเงินให้หลายๆ เขาเจ้าดีใจ เขาเจ้าก็ลูบหัวแล้วก็ให้พรนั่นแหละ แต่ว่าผีให้พรมันสนองกลับมาแบบนี้ ผีเทวดา <laughs> ให้พรสนองกลับ อยู่ขนหัวลุกยาบเงียบขึ้นเลยละบาดนี้ สิเป็นสถานสถานเก่าๆดอก นั่นแหละ <coughs> มันเกิดความปลื้ม มันเกิดความปีติ อันนี้ แต่ว่าถ้าผู้ใดเข้าใจแล้วก็พยายามวางจิตใหม่ อย่าทานเพื่อให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เร่าร้อนแหละ เฮ็ดไปเฮ็ดมา เอาไปเอามาแล้วบุญกูก็เฮ็ดมาหลายแล้ว บ่เห็นว่าสิได้หยังไปเลย เป็นไปทั่วทีปบัดนี้ แม่นว่ายายทองหวด ตั้งแต่กี้เจ้าขอคือหยังนี่เนาะ ข้อยบ่เห็นว่าเจ้าสิดับทุกข์ได้เนาะ บ่เห็นผู้ใดมาดับให้เนาะ เจ้าของได้ต้องดับเอาเอง ดับความปรารถนานั่นเอง บ่ปรารถนา บ่อยากได้หยัง บ่อยากเป็นหยัง แล้วมันก็จบตั้งแต่เนาะ ซื่อๆโลด <laughs> ซื่อๆนี่ใจนิ่ง ใจนิ่งขึ้น ใจบ่คิด ตัววิญญาณก็บ่มีความรู้สึกมาในทางความสิดีใจหรือเสียใจก็บ่มีละบาดนี้ มีแต่ปลื้มจิต ปลื้มจิตอีกอาการหนึ่งเด้ แต่คนดีใจมันต้องดีใจจากอาการบ่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แหละ มันอยากอวดอยากอ้าง <laughs> เป็นจั่งซั้น นั่นแหละ มันจะในการทานมันก็คืบคลานเข้ามาสู่การดับกิเลสภายในภายในของเฮาเองบัดนี้ จากที่เคยยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เคยหามาด้วยแรงพักแรงใจแรงกาย เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่ว่าได้สละทานออกแล้วมันสิเป็นจั่งใด ทีแรกก็มันก็เหื่อย้อยมืออยู่นั่นแหล้วเนาะ กำเงินอยู่ 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 จั่งซี้ มันสิเป็นตัดสินใจยึกยักยึกยักอยู่ข้างในเด้ ความขี้ตระหนี่ถี่เหนียวมันเป็นของมันจั่งซั้นอีหลีเด้ล่ะ เนาะ ถ้าผู้ใดนึกถึงความจริงว่าตะกี้กูเคยเป็น ทีนี้เฮามาทานดูเข้าดูเข้า เลยเกิดความเคยชิน เลยเกิดความบ่หวง เลยเกิดการตัดอาลัยได้ อาลัยหยังก็อาลัยในเงิน อาลัยในสิ่งที่มาทานนั่นแหละเนาะ มันชินเด้ มันชิน นี่เรียกว่าทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้ชิน การฟังธรรมก็คือกัน มาฟังให้มากให้บ่อยให้ชิน ทุกคนที่มานั่งอยู่นี่ มันลืมกิเลสอยู่เฮือนแล้วเด้ เนาะ หรือว่ายังไปอยู่ อีเตี้ย มึงยังไปอยู่เฮือนมึงอยู่บ่ ลืมกูอยู่สวนผักมึงพุ้น <laughs> นั่งอยู่ก็ให้มันอยู่ทั้งใจ ให้มันอยู่ทั้งกาย มันอยู่นำพระพี้ นี่อยู่นำพระพุทธเจ้าพี้ นั่นแหละ <coughs> บ่แม่นว่ากายอยู่นี่ ใจอยู่หม่องอื่น แต่ไปใจอยู่หม่องอื่นมันไปเกิดแล้วเด้นั่น ภพนั่นเกิดแล้วเด้นั่น เพียงแต่ว่ามันพันใจขาดพุ้น มันเอาวิญญาณไปรับรู้กับสิ่งที่เฮาคิดถึงพุ้น รับรู้หยัง รับรู้ในความพอใจและบ่พอใจนั่นแหละ นั่นแหละเพิ่นว่าภพเกิดขึ้นแล้วนี่ ไล่เบิ่งดู อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปัง พวกสวดอยู่นี่ พวกท่องอยู่นี่ มันพากันแปลได้เบิดแล้วบ่เนาะ อวิชชา ความโลภ ความโกรธ ความหลงนั่นแหละ เป็นปัจจัยบังเกิดสังขาร สังขารสาม ปุญญาภิสังขาร ปุญญาภิสังขาร และเนญชาภิสังขาร สังขารก็เป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณ วิญญาณก็รับรู้ในความรู้สึกอันเกิดจากตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คือเก่านั่นแหละ <coughs> วิญญาณจึงเป็นปัจจัยให้มันเกิดนามรูป นามก็หยัง ก็เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณล่ะนาม แล้วก็มาเกิดเป็นรูป รูปกับมหาภูตธาตุสี่รวมกันขึ้น คือกายอันนี้แหละ นามรูปจึงเป็นปัจจัยบังเกิดสฬายตนะ ก็ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คือเก่าล่ะ ตา สฬายตนะก็ดี สฬายตนะนี่ เมื่อเกิดรูปกายในท้องพ่อท้องแม่ออกแล้ว 1 เดือนกับ 15 วัน จิตเข้าไปสถิตอยู่ในซองหทัยวัตถุ เมื่อออกจากอันท้องแม่มาแล้วก็จั่งมีอายตนะเกิดเป็นปัจจัยมาเกิดผัสสะ ผัสสะหยังก็ผัสสะหกนั่นแหละ ธรรมารมณ์นั่นแหละ ผัสสะก็ดี ที่มันแน่นเหนียวแน่นอยู่ภายใน ภายในนี่ ความรู้สึกต่างๆ ชอบทางตา เกลียดทางตานี่ ชอบทางหู เกลียดทางหูนี่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจน่ะ ผัสสะจึงเป็นปัจจัยมาเกิดเวทนา เวทนากับเวทนาสามนั่นล่ะ สุขเวทนามั่ง ทุกขเวทนามั่ง ไม่สุขไม่ทุกขเวทนามั่ง เนี่ยยังเป็นเวทนาอยู่เด้ ไม่สุขไม่ทุกขเวทนา คนละอย่างกันเด้ กับสังขารุเปกขาญาณเนี่ย นั่นแหละ เวทนาจึงเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหา นั่น ตัณหาก็คือความอยาก อยากในไส อยากในกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา <coughs> ตัณหาจึงเป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทาน อุปาทานก็อุปาทานสี่นั่นแหละ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน และอัตตวัตถุปาทาน ความอยากและความยึดโตเดียวกันนั่นแหละ ที่จริงแล้วตั้งแต่อวิชชาปัจจยาสังขาราจนฮอดชาติ หมายถึงการเกิด เป็นอันเดียวกันเบิด พรึบพรืดเดียวพร้อมกันพร้อม นี่จั่งซี้ ภพจึงเป็นปัจจัยบังเกิดชาติว่าซั่นนะ มีภพแล้วมันก็มีชาตินั่นแหละ มันก็ต่อเนื่องกันไปหั่นแหละ ภพหยังก็กามภพ รูปภพ และอรูปภพแหละ ใจขาดออกจากกายตัวนี้ยามใดก็เป็นไปตามนั้นแหละ พรึบเดียว นั่นแหละ ถ้าอยากดับเด้ อวิชชาตเววะ อเสสะวิราคะนิโรธา ถ้าดับอวิชชาก็คือดับความอยากตัวเดียว ทานก็ดับเลย อย่าไปปรารถนาอยากเป็นนั่นเป็นนี่อีก ได้นั่นได้นี่ เป็นนั่นเป็นนี่เนี่ย ดับละ ศีลก็ดับได้เลย อย่าไปปรารถนาเพื่อเป็นนั่นเป็นนี่อีก ศีลโดยความปรารถนาก็มีอยู่ คือพระภูริทัตนะ ภูริทัตนาคใหญ่ เพิ่นไปขึ้นไปรักษาศีลเทิงเมืองมนุษย์ เพิ่นปรารถนาสมบัติหยัง ปรารถนาสมบัติการเป็นพระอินทร์นั่น เห็นบ่ล่ะ มันได้เป็นอยู่เด้ล่ะ จึงเอิ้นว่าปุญญาภิสังขารนั่น เอาบุญนี่ไปตกแต่งความอยากได้อยากเป็นอันนั้นอันนี้ เป็นจั่งซั้น ยกตัวอย่างนิดหน่อย <coughs> ภาวนาหังดับคักแล้ว หังเห็นคักแล้ว เห็นหยัง เห็นกระแสแห่งความคิดของเจ้าของนั่นแล่นไป นั่นแหละ เพิ่นจึงว่า คำว่าภาวนาทำให้เกิด เกิดหยัง เกิดเห็นความคิดเจ้าของ เกิดเห็นความดับในเจ้าของ เกิดเห็นความบ่เที่ยงในความคิดพร้อม จิตเป็นผู้คิดผู้ปรุงผู้แต่งผู้แสงมา จิตกับผู้รู้กันเดียวกันนั่นแหละ มันรู้เบิดอันนั้นในผิดในถูก แต่ว่ามันสิปล่อยในสิ่งที่รู้หรือบ่ปล่อยเท่านั้นเอง จั่งซั้น ภาวนาเพิ่นจึงว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น ทำให้เห็นได้ คำว่าภาวนา เห็นนี่แหละ เห็นความคิดของเจ้าของเอง ความคิดก็บ่เที่ยง จิตก็บ่แม่นของเฮาเด้เนาะ ตาสิน หรือแม่นอยู่บ่ <laughs> แต่ว่าให้มึงคิดอย่างเดียวเด้อนี่ มึงจงคิดอยู่จั่งซี้ มันก็บ่คิดเด้ล่ะ มันก็ไปเรื่องนั้น ไปเรื่องนี้ ไปหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผู้นั้นผู้นี้ ทั้งคนและสัตว์ สิ่งของต่างๆ นานา นั่นแหละ มันไม่เที่ยงแบบนั้นเอง บัดนี้น้อมเข้ามาสำหรับบุคคลผู้ถึงความสงบแล้ว แม้กระทั่งว่า แม้นสิชำนาญในการปฏิบัติจิตสงบดับลงแล้ว ผ่านอาการปีติเข้าเห็นปฏิภาคนิมิตต่างๆ ก็ซ่าง เห็นก็ให้มันสักแต่ว่าเห็นซะ บ่ต้องไปปรุงแต่งว่าเคยเป็นนั่นเคยเป็นนี่ เกิดเป็นนั่นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะ สักแต่ว่าเห็น แม้นิมิตที่เฮาเห็นนั่น มันก็เป็นของบ่เที่ยงคือกัน บ่ได้เห็นแต่เรื่องเดียว มื้อนี้ภาวนาเห็นแบบนี้ มื้ออื่นมาภาวนาเห็นอีกแบบหนึ่ง มื้อวานมื้อซืนนี่ภาวนาไปเห็นอีกแบบหนึ่งแน่ บ่ควรถือเอาเด้ เพราะทางเพิ่นสิว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสาวะ ธรรมทั้งหลาย คือเหตุเกิดทั้งหมดน่ะ อิหยังที่เกิดขึ้นแล้วทั้งหลายเนี่ย เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นของดับไปทั้งสิ้น อันบุคคลทั้งหลายไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นั่น ถ้ายึดมั่นถือมั่น มันก็คิด มันก็ปรุง มันก็แต่ง มันก็เกิดความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ ภพก็เกิดขึ้นคือเก่านั่น จั่งซั้น ฉะนั้น ดักเอามันเลย ดักความคิดนี่แหละ ดักดูๆ เดี๋ยวมันก็ทันเองดอก จับเอาความคิดนี่ ในความรู้สึกของบุคคลที่คิด บุคคลที่เข้าถึงการรู้สึกถึงการดับความคิดได้ แค่รู้ปั๊บมันเซาโลดเด้ นอกนั้นเป็นคำอธิบายขยายความเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงที่ หยุดเถอะแม่ มึงสิคิดไปหยัง นี่แค่คำเว้าเด้นี่ ผู้รู้ทันแล้วนี่ พอแต่นึกปั๊บมันสิรู้ทันทีปั๊บ ดับปั๊บโลด ความรู้สึกนั่นบอกเอง ขาดสูญสิ้นจากสิ่งใดสิ่งใด ความรู้สึกบอกเอง มันตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอก อันความรู้สึกนั่นน่ะ ถึงสิปากว่าบ่คิดถึงเด้ล่ะ อันนั้นอันนี้น่ะ มันวาดภาพไปเกิดพอแฮงแล้ว มันวาดภาพไปเป็นภพเป็นหยังไปแล้ว นั่นแหละ ให้รู้เท่าทันมัน รู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดเจ้าของให้มันทันนั่นเอง เพิ่นจึงว่าสติ คำว่าสติเป็นสิ่งที่กว้างขวางมาก โห อยู่ธรรมดา สติแปลว่าระลึก จักสิระลึกถึงหยังแน่แล้ว มิจฉาสติก็มีเด้ บ่แม่นแต่ว่าสัมมาสติเด้ คิดถึงแนวบ่ดี มิจฉาสติ <coughs> คิดถึงกูจะฆ่าผู้นั้นจะฆ่าผู้นี้ นั่นแหละมิจฉาสติไปเลย บ่เป็นทางความสงบ ก็นั่น <coughs> ยังจะเกิดอีกอยู่บ่ ตาจุ้ย เอาไปคือห่วงเมียคักแท้สัตว์ บ่นั่นแหละอันเกิด อันที่ว่า ตั้งแต่กินอันหยัง มื้อนั้นกินหยัง กินน้ำมันหมากเม่าหรือกิน <laughs> น้ำหยัง ซิมปุ๊บเข้าไปคิดฮอดยายลม อยากให้เมียกินนำว่ามันแซ่บเพิ่นว่าเนาะ ความคิดเด้นี่ สิบอกให้เด้ ความคิดและความรู้สึกมันเป็นจั่งซั้น แต่ว่าเจ้าของบ่ทันเองว่าบ่ครับ มันบ่ทันเด้ กินปุ๊บเพิ่นสิจ่งไว้ กินเถอะแม่ สิไปจ่งไว้เขาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้วะ เพิ่นน่ะ ข้อยดึงไส้พวกเจ้าออกมาปานนี้ พวกเจ้ายังบ่คิดพ้ออยู่บ่เนาะ แต่ของบ่ได้คิดพ้อเด้ว่ากูเป็นจั่งซั้นอีหลีนี่ เรียกว่าล่ะ ถ้าบ่ว่าเว้าซ้อม บ่ย้ำ บ่เตือนนี่ บ่ฮู้เมื่ออีหลีเด้ มันขนาดนั้นเด้ ดึงหัวใจมาให้เบิ่งคักๆ บอกความรู้สึก บอกความคิด ที่เจ้าของคิดเพลินไปแล้ว รวดไปแล้ว บ่ได้ทันเด้ เฮาเป็นผู้อยู่หั่นเลย กินเถอะแม่ สิไปจ่งไว้เขาเฮ็ดหยังนั่น เฮ้ย ซั่นดอก ปานนั้นยังบ่ทันได้เข้าใจเลยว่าเจ้าของเป็นจั่งซั้น จักว่าล่ะ นั่นภพได้เกิดขึ้นแล้ว จักว่า ตายปั๊บในขณะเป็นคิดจั่งซั้น มีความรู้สึกจั่งซั้น ก็ไปยืนอยู่ใกล้ๆ ลาวนั่นแหละ จักว่าล่ะ หังจะคิดได้ว่าสิได้อยู่นำลาว อาจสิเป็นขี้เกียมก็ได้อยู่แถว <laughs> เข้าขี้เกียม เข้าไปในไข่ขี้เกียมมั่ง ไข่แมงมุมมั่ง ดีบ่ดีไข่งูมาหมู่นั่นแหละ ไข่กับแจ้มั่ง มีเบิด นั่นแหละคำว่าหลง จักว่าล่ะ <laughs> มันได้อยู่ใกล้ๆ แล้วมันคิดว่ามันสิซ่อยเหลืออันนั้นนี่ได้ อยากถามเขาติ มันคนละมิติกันละติ บัดนี้มันก็จับเขามันก็ว่างเด้ ซั่นแหละ เห็นไข่อันใดอันหนึ่งในซองหัวใจเป็นตาอยู่ตัว นี่มันเป็นของลวงคือหยังเด้ เนี่ย มิติแห่งการเกิด เป็นจั่งซั้น เป็นอึ้งเปิงบักใหญ่ เป็นตาซ่อยเหลืออิหยังกันได้ เป็นตา มันก็วึบเข้าไปโลดแล้ว แวบเดียวหนึ่งเด้อ ความคิดมันวึบเข้าไปนั่นเด้อ มันบ่ไปนั่งซึงอยู่จั่งซี้เด้ บ่แม่นนั่งซึงเข้าดีบ่เข้าดี มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้ แค่ว่า อุ้ย นั่นแต่กู มันเข้าไปทันทีแล้วเด้ คือความคิดทั้งหลายแหละ มันเร็วหรือบ่เร็วซั่น คิดฮอดบ้านมันรู้ไผก็ดี มันทันดอก ถึงล่ะ ปั๊บ ทันที ขนาดนั้นเด้ เร็วขนาดนั้นแหละ ยังสิสู้ใจได้บัดนี้ สมมุติว่าเฮาสิทำลายบ้านสักหลังหนึ่ง ถ้าเฮาคิดว่าเป็นไฟไหม้พึบ หลอนเลยก็ได้เนาะ ถ้าเฮาสิไปม้างอยู่ก็หลายมื้อเติบเด้ คือว่าสิม้างได้ คนผู้เดียวนี่เผาโลกก็ได้ ถ้าใช้ความคิดนี่ อำนาจแห่งความคิด เห็นบ่ โลกนี้เฮากำเข้าในมือนี่ ขยี้แหลกเป็นผุยผงก็ยังได้ นี่คืออำนาจแห่งความคิดมันเร็วขนาดนั้น แต่ว่าเจ้าความจริงเจ้าสิไปทำลายโลก เจ้าจะเอาหมากจกขุดไปไว้ไส <laughs> มันก็กองไปพุ้น มันก็กองไปพี้อยู่คือเก่าอยู่ ขนาดนั้น เฮาคิดถึงดวงจันทร์ที่มันเคยเต็มดวง ถึงปั๊บล่ะ นั่นภาพในใจมันมีอยู่ไหม ภาพมันติดไว้ ง่ายบ่ เร็วบ่ แบบมาขนาดนั้น นั่นแหละ ถ้าการเกิดนั่นน่ะ พยายามดับความคิดตัวนี้ให้มันทัน ให้มันไว มึงสิคิดไปหยัง ความรู้สึกมันบอกปุ๊บ มันกำลังสิเคลื่อนปุ๊บนี่ หยุดกึกโลด บอกเองตัวนี้ นั่นแหละ <coughs> จั่งซั้น เฮาเว้าเอาแต่หม่องมาเลยเด้นี่ สำหรับบุคคลที่บ่อาจสามารถรักษาศีลได้ ปล่อยๆ ไปซะก่อน แต่ว่าขอให้นึกตรึกตรองอยู่เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เท่านั้น ผู้ใดถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ได้ ผู้นั้นก็ใกล้พระนิพพานนา แม้นศีลบางข้อบางอย่างมันบ่อาจสามารถที่สิบริบูรณ์ได้ บ่ถืออย่างอื่นเลย ทำตามนี่อย่างเดียวนี่ นึกถึงพุทธธรรมสงฆ์อย่างเดียวน่ะ การระลึกนึกตรึกตรองอิหยังก็ซ่าง หมุนเข้ามาเฉพาะพระพุทธเจ้า พระธรรมมั่ง สงฆ์มั่ง นี่หมุนแต่อยู่นี่ มันสิไปไสวะ เว้นไว้แต่อนันตริยกรรมเด้อล่ะ คนที่ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆ ระลึกนึกถึงอยู่ตลอดซุมื้อ บ่คิดถึงสิ่งอื่นเลยในการที่ว่าสิมาคุ้มครองตนได้ มีทางไปมนุษย์และเทวดาเท่านั้นแหละ เข้าใจว่าตาโอบาดนี่ แล้วก็นึกเอาติ อย่ามาถามเด้อบัดนี้ ด่าเด้บาดนี้ หรือว่าด่าไปแล้วก็บ่รู้ล่ะ <laughs> ด่าล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> นึกตึกตองเอาอยู่แต่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันสิไปไสเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองแบบใด เป็นที่น่าอัศจรรย์แบบใดก็นึกไปติ อุ้ย เพิ่นเป็นใด บ่คือคิดออกแนวจั่งซี้ คำสอนแบบนี้แบบนี้ก็คิดไปติ เป็นครูของมนุษย์และเทวดา เพิ่นคือคิดออก เพิ่นรู้จักได้จั่งใด ปฏิจจสมุปบาท สายการเกิด สายการดับนั่นเพิ่นคิดได้จั่งใด เป็นที่อัศจรรย์ ใคร่ครวญตึกตองแต่อยู่ในหั้น มันตายอยู่ในหั้น ก็ไปสวรรค์หมดเด้ล่ะ มันก็คือคิดฮอดงัวเด้ คิดฮอดงัวตาย มันจักสิไปเป็นเหางัวก็บ่ฮู้เด้อันนี้ <laughs> เนาะ ยายลม ไปเป็นเหางัวเด้อ <laughs> ไข่มันยังเต็มอากลากอยู่นำขน <laughs> เข้าวับอยู่เลย สิบอก เป็นจั่งซั้นล่ะ บอกว่าความลับสุดยอดคือการดับความคิดนั่นแหละ แม่นอันอื่นมันสิบ่ทันได้บริสุทธิ์ทั้งเบิดก็ซ่างมันดอกอันนั้น คนสมัยเก่าโบราณ สมัยฟังธรรมพระพุทธเจ้า ฆ่าคนตูมๆ อยู่มาฟังธรรมเป็นอรหันต์ อึดอยากหยังวะ เนาะ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบ่ให้ไปเฮ็ดแบบนั้นเด้ล่ะ <laughs> บ่ได้ให้ไปเฮ็ดแบบนั้นเด้ มันชิน อันนั้นคือมันบ่ทันได้มีอิหยังเกิดขึ้น เพิ่นมาเปลี่ยนความคิดเห็นแป๊บเดียวเท่านั้นเด้ เพิ่นแสดงธรรมนี่ให้เกิดความคิดเห็นเด้ เมื่อเกิดความเห็นออกมาเปลี่ยนแปลงปึ๊บ แต่กี้บ่รู้ ฆ่าสัตว์บูชายัญ เพื่อแลกให้ตัวเองได้ไปสวรรค์นะ เป็นจั่งซั้น ฆ่าแกะ ฆ่าแพะ ฆ่างัว ฆ่าควาย ฆ่าช้าง ฆ่าม้า ฆ่าแม้กระทั่งคนซ้ำบูชายัญนั่น ธรรมดาบ่ เพื่อสิแลกให้เจ้าของไปสวรรค์ ตั้งแต่ที่คำสอนพุทธเจ้าบ่ทันได้เกิด เขาก็เฮ็ดไปตามด้วยความไม่รู้นั่นเอง พอแต่เพิ่นมาเทศนาแสดงธรรมในอริยสัจสี่ แสดงธรรมครั้งแรกอะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็บรรลุโสดาบันผู้เดียวหนึ่ง พระอัญญาโกณฑัญญะ แต่ว่าเทวดาบรรลุ 18 โกฏิ พุ้นน่ะ ได้ตอนใดพวกเทวดา ก็ได้คือตอนเฮาเป็นเดี๋ยวนี้แหละ เฮาก็สั่งสมพระสูตร เฮาก็สั่งสมของเฮาจั่งซี้แหละ ได้ยินได้ฟังไว้ แต่ว่ามันบ่อาจสามารถตัดได้ในขณะที่เป็นมนุษย์อยู่ในขณะนี้ แต่ว่าตราบใดที่ยังมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในหัวใจนี่ ระลึกนึกถึงเวียนไปเวียนมาในพุทธธรรมสงฆ์อย่างเดียว นั่น ตายแล้วมันไปสวรรค์จั่งซี้ บัดนี้เฮาได้ยินได้ฟังธรรม ข้อธรรมจั่งซี้อยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ สมมุติว่าบางคนอาจได้ตอนตาย บางคนได้ตอนไปสวรรค์ก็มี พระพุทธเจ้าเทศนาธรรม มัจจกัปปวัตตนสูตร จบปึ๊บบรรลุอรหันต์ก็มีนะ ไปจั่งซั้น บรรลุโสดา สกิทาคา อนาคาก็มีนะ <coughs> แต่ว่าพวกเฮาให้ขยันมาฟังให้มันชิน ให้ขยันมาเรื่อยๆ ตามันก็เห็นพระพุทธรูป มันก็เกิดความเย็นใจ หูมันก็ได้ฟังธรรมะจั่งซี้ มันก็เกิดความสบายใจจั่งซี้ จั่งว่าเฮาได้ยิน เฮาได้อ่านตั้งในหนังสือว่า พระพุทธเจ้าแสดงธรรมปัญจวัคคีย์บรรลุเป็นพระโสดาบัน มื้อที่สอง มื้อที่สามมาดอกจั่งบรรลุอรหันต์ทั้งเบิด ในปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น ฟังอนัตตลักขณสูตรซ้ำนั่นจั่งบรรลุ มาฟังอทิตตปริยายสูตรซ้ำจั่งบรรลุทั้งเบิดพร้อมกันบัดนี้ มื้อต่อมาก็จั่งแสดงให้พระยสะฟัง ค่อยไปเรื่อยๆ จั่งซั้น พระยสะนี่เป็นมหาเศรษฐีรวยมหาศาลเด้ มีปราสาทสามฤดูพุ้นเด้ นางสนมของเพิ่นเท่าใด 7,200 นางพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ แต่ว่าลาวเป็นหยังคือว่าเบื่อ เบื่อ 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 ทั้งๆ ที่มันมีครบเบิดทุกอย่าง ความเป็นมหาเศรษฐีก็ที่หนึ่งในเมืองนั้น ความมีเมียหลายก็ที่หนึ่งในเมืองนั้นอีก ทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลที่หนึ่งในเมืองนั้นอีก เป็นหยังคือเบื่อนะ กูยังเบื่ออยู่ กูก็ยังทุกข์ มันเบื่อแบบโลกโลก มันทันแม่นเบื่อนั่น เพราะว่ามันฟังธรรมพุทธเจ้าล่ะ อนุปุพพิกถามันแสดงเรื่องทานและอานิสงส์ของทานซะก่อน ศีลและก็อานิสงส์ของศีล แล้วก็เนกขัมมะ อานิสงส์แห่งการบวช เนี่ย จิตใจน้อมลงแล้วปุ๊บ เพิ่นก็แสดงอริยสัจสี่บรรลุล่ะ นั่นแหละอนุปุพพิกถาเป็นแบบนี้ พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆ หังแสดงธรรมบรรลุนับประมาณไม่ได้พุ้นเด้ เพิ่นบ่ค่อยแสดงธรรมดูซุมื้อซุมื้อคือพระโคดมปานใดเด้ พุทธเจ้าองค์อื่นๆ นั่น 5,000 ปีแสดงเทื่อหนึ่งก็มี <laughs> จั่งซั้น แต่ว่าบรรลุประมาณบ่ได้ <coughs> พวกเฮาถ้าระลึกนึกถึงเวียนไปเวียนมา เอาเฉพาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แม่นสิทำบาปว่ามันอื่นๆ ก็วาง ลืมๆ มันไปซะก่อน จะไปคิดถึงมันในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าในข้างหน้าก็พยายามที่หลีกเลี่ยงให้ได้ เท่านั้นแหละ บางทีบางคนก็ได้ขณะที่ใจสิขาด บางคนก็ไปได้ตอนที่เป็นเทวดา เป็นจั่งซั้น เพราะเคยสงสัยอยู่ว่า โอ้ย เทวดาคือบรรลุหลายแท้ มีผู้ใดหาเหตุผลลึกเข้าไปในเชิงลึกอยู่บ่ เทวดาเหล่านั้นคือมาบรรลุธรรมหลาย 18 โกฏิเอาโลด มนุษย์บรรลุผู้เดียว โสดาบัน อัญญาโกณฑัญญะนั่น เขาได้มาจั่งใด เทวดาคือบรรลุได้ ก็เพราะว่าเขามาสั่งสมธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้ ตอนนี้แหละ คือพวกเฮาเป็นอยู่ตอนนี้แหละ แต่บ่สะสมตอนนี้ บ่มีทางว่าสิได้ อยู่ซื่อๆ สิไปมันได้ไปเป็นเทวดา บ่มีทางก็แล้วกันนา บ่รู้จักให้ทาน บ่รู้จักรักษาศีล บ่รู้จักฟังธรรม บ่รู้จักวิธีวางจิต บ่รู้จักวิธีคิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลได้นะ บ่มีทางก็แล้วกันนา แล้วก็บุพกรรมของคนฆ่าหมู บุพกรรมของคนฆ่างัวในเมืองนั้น ฆ่าแพะในเมืองนั้น นี่ โอ้ย เยอะแยะมากมายที่บ่ทันได้นำออกมาเว้า แล้วแต่มันสิคิดพ้อ คิดพ้อมันพุ่งออกมาให้เว้าก็เว้า กลับไปบ้านแต่ละคนก็สมาทานศีลเอา ผู้เอาศีลแปดก็แปด ผู้เอาห้าก็ห้า ตั้งจิตตั้งใจ แล้วก็ให้มั่นใจว่ามันเป็นของบริสุทธิ์แล้วในขณะที่เฮาตั้งจิต เมื่อตั้งแล้วเจตนาสมาทานแล้ว ตลอด 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็แล้วแต่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงที่สุดข้าพเจ้าจะตื่นนอน หรือเอา 5 ชั่วโมง จนกว่าจะถึงเวลาตี 5 หรือ 6 โมงเช้า กำหนดไว้ อย่าเสียสัจจะ คนบ่มีสัจจะ อย่าคิดว่าสิพบพระนิพพานก็แล้วกันนา บ่มีทาง ต้องมีสัจจะในตัวเอง ต้องเป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเอง ตั้งใจมุ่งมั่นในสิ่งที่กระทำอธิษฐานไว้ ตั้งจิตไว้คือกัน มีสัจจะพร้อม รักษาทั้งสัจจะ รักษาทั้งอธิษฐานที่เจ้าของอธิษฐาน สมาทานศีลด้วยตัวเอง ตั้งจิตเจตนาขึ้นมาด้วยตัวเอง มันก็เป็นของมันน่ะ หาตายในขณะหลับ ศีลเป็นพื้นฐานเครื่องรองรับให้ไปเกิดในสวรรค์และมนุษย์แค่นั้นเด้ แค่นั้นเด้ แต่ก่อนเป็นจั่งซั้น <coughs> แล้วไปเฮ็ดเอา พอเมือ
สาธุ